เราเดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้าย หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า quarter final ในสนามที่หนึ่งครับ ทีมงานของนกฮูกอะคาเดมี่ พบกับอาจสามารถ ในสนามที่สอง ทีมงานของ GDB พบกับทีมงานของพิราบขาว ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสี่ทีม เอาละครับเดี๋ยวไปดูครับสำหรับในสนามที่ 1 และ 2 ใครจะเป็นฝ่ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับในรายการของ Thailand Junior X Let's Play ชิงเงินรางวัล 30,000 บาทครับในวันนี้ครับ อีกไม่ถึง 4 ชั่วโมง เราก็จะได้รู้กันครับ แชมป์ในค่ำคืนนี้ในรุ่นไม่เกิน 12 ปี จะเป็นทีมไหนที่ได้ ถลิงความยิ่งใหญ่ณสนามแห่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูในทางไลฟ์สดด้วยในตอนนี้ครับ สนามที่2นี้บอกกันเลยว่าประมาณ 3,802 user ที่ ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับยังไงก็เข้ามาดูได้ ส่วนในสนามที่1ครับ ต้องกราบขอบคุณ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านครับเข้ามา ดูก็ได้ครับที่เพจของ Thailand Junior ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับสำหรับในคู่นี้ครับ เอาแล้วสนามที่2เริ่มครับสนามที่1พร้อม เกมเริ่มครับเป็นฝ่ายเขียนลูกไปก่อนนกคูกแล้วยกมาพับเอ้าแล้วยังไงลูกนี้สามทียัง ลูกแล้วลูกว้าว ออกนำไปก่อนแล้วช้าของดีจากขอนแก่นนกคูกอะคาเดมี่ ไปรับกระชอกกันสำหรับผู้รักษาประตูครับ แล้วอาจสามารถเราจะแย่รังแต่หรือเปล่ากันสำหรับนกคู่ครับ เราเล่นกันใหม่ดูกันต่อเอาแล้วสนามที่2 พิราบขาวขยับออกนำไปแล้วช้า1-0เหมือนกันนะ โอ้แล้วก็มีสกอร์ทั้งสองสนามครับในตอนนี้ครับ พยายามครับมาดูกันต่อครับสำหรับนี่ครับนกและนกคูกแล้วไม่ผ่านอาสามารถเสียบอลให้นกคูกแล้วตีบอลกระชากมาเข้าขวาแล้วพับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
เอาละครับในช่วงเวลาที่เหลือจะเป็นอย่างไรครับหลังจากที่เสียประตูนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วนะของอาจสามารถระมาลูกนี้ของอาจสามารถทางขวาแล้วก็พาดีไปวิก็
ออกรักไปครับตอนนี้มาใหม่ครับสำหรับทีมงานของนกฮูกครับ
ตอนนี้สองทีมจากขอนแก่นนะได้ประตูขึ้นนำคู่ต่อสู้ทั้งคู่ครับจากอุบลและจากร้อยเอ็ดครับ
เดี๋ยวมาดูครับคู่ชิงจะเป็นขอนแก่นทั้งสองทีมหรือไม่ครับไว้นกฮูกยกขึ้นมาสวัสดีครับไอ้หนุ่มหน้ามนต์กับทันทีของพวกเขาครับมาดีครับสำหรับคนที่เป็นเลเจนแล้วแทงตามชกมาได้สวยเลยนกฮูกกระชากลากเข้ามาซ้ายของพวกเขาเปิดมาก็ยังเคลียร์
ระบอลที่บอลได้เป็นของนกฮูกครับโดยทางด้านของหมายเลข13ครับได้บอลทางฝั่งซ้ายแล้วพาบอลเข้าในมาที่นกฮูกที่ขาขวาของนกฮูกทีตาลอกน้อยยิงไม่ได้ครับแล้วจ่ายยัดมาตรงนี้ทางด้านของอาลากาสามารถทางด้านของหมายเลข9ริซาโดมาติเนสขยับขึ้นมาในด้านหน้าพาที่พาที่พาขยี้มาแล้วก็ออกข้างไปฮะ
เดี๋ยวมาดูครับผู้เล่นไอ้หนุ่มตัวเล็กทั้งสองทีมครับหมายเลข7ของนกฮูกหมายเลข9ของอาจสามารถเราจะช่วยให้ เก็บ3แต้มเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ครับแล้วก็ยังไงดีครับไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนเปิดได้ไม่ได้ระวางขึ้นมาไม่ดีโดนดักได้บริเวณกลางสนามก็สำหรับทีมงานของอาแล้วก็อาสามารถเลยอาสามารถยกกระชากลากออกมาแล้วจังหวะนี้ยังบิดหลบไปได้สวยครับสำหรับนกฮูกได้สวนได้โต้ได้จีขยับมาทางขวาแล้วมีพื้นที่แล้วแต่ลูกนี้แพทออกข้างไปครับ
เอาละครับเกมรุกของทางน้องฮกพิฆาตครับหลังจากที่ได้ประตูนำแล้วก็ไม่ได้เผาเกมรุกขึ้นเนี่ยพาเกมขึ้นมาทางขวาได้เป็นลูกทุ่งจังหวะนี้ครับทางด้านของน้องฮกพิฆาตให้มาที่หมายเลข13บังแล้วหนีแล้วขยี้จังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ออกฮะ
แล้วเว้ยบอลจะไม่ออกกันจังหวะสุดท้ายครับตั้งได้มาใหม่ครับสำหรับนี่ครับผู้รักษาประตูฮะ ทางเล่นมาใหม่ครับนี่ครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายทีมงานของอาร์ตและอาจสามารถเปิดยาวๆวีดพักพักเอาหูและพักอกโดนหน้าเฉยละเวยปิดกระชากรากออกมาหลบมาสองแบบมาสามแล้วไหลตามช่องมาขวาลูกนี้พัก
เรียบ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 ร้อยมาราชแม่จ๋าอาจสามารถเมืองใจเกินร้อยซัดประตูตีเสมอได้แล้ว1-1
โอ้ดีครับความสามารถเฉพาะตัวเลยครับผู้เล่นหมายเลข 9ของเขาก็มาดีครับเอาละเว้ยสะบัดเกินเสมอกันแล้วจ้า1-1ครับ
โอ้โหอภินิหารแป้งหน้าขาวจะทำได้ไหมสำหรับทางด้านของนกฮูกพิฆาตหรือว่าจะเป็นคุณโพจเมืองร้อยเกิน และวางยาปัจจุบันนี้ก็ยังติดที่อาจสามารถ1-1แล้วแบบนี้ สนุกแน่นอนครับสำหรับเกมนี้อยู่ 12 thailandjunior X Let's Play Soccer ครับ
แล้วก็สำหรับดีครับแม่ดีครับสำหรับสองผู้เล่นดาวรุ่งพุ่งแรงสำหรับวันนี้ครับดีครับสำหรับทีมงานของอารกาสามารถได้บอลแล้วโยกปิดและย่อย่อและโยกคืนกระดึงชากกระชากไม่อยู่แล้วขวาทีลูกนี้แชรบแชรบแชรบแล้วขวาสวนมาอีกทีก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
เราได้บอลแล้วผู้สัมผัสของทางนกฮูกพิฆาตครับสั่งเพื่อขยับปราบเกมขึ้นมาในแดนนั้นแล้วสาจาวีดบึ้มฮะ
โอ้แล้วยังไงครับโรคดีครับออกไม่ออกทันไม่ทันยังไม่ผ่านครับอาสามารถเคลียร์ยาวๆยกขยับขับเคลื่อนมาทางเส้นฝั่งขวาแล้วเหลี่ยมนี้เป็นของอาสามารถแตะกระชากลากและปิดและขึงดึงออกมาแล้วเดี๋ยวไงหลบซ้ายปิดขวาสำหรับตัวนี้อาสามารถสุดเส้นหลังแล้วยกมาพับเลือกยังอยู่
โอ้โหเข้าหนักหมาเกตกระแตกกระจุกกระจายให้ตอนนี้ครับแล้วก็ สนามสอง
2-0และจ้า
เอาแล้ว เอาละทางด้านของนกทางด้านของพี่รับขาวครับนำไปแล้ว2-0ครับ มาดูกันต่อครับตรงนี้ทางด้านของอาสามารถกับนกฮูกพิฆาตจะเป็นแบบไหนแล้วก็
แฮนด์บอล แล้วก็กลับมาเป็นฟรีคิกให้สำหรับอาจแล้วก็อาสามารถครับจากวันนี้ครับแฮนด์บอลของผู้เล่นทั้งคู่ครับ6-2 ตัวชัวร์ไม่ชัวร์ชัวร์ไม่ชัวร์ยกมาแล้วปงผิดเหลี่ยม
ของนกฮูกพิฆาตจังหวะนี้ยังไปบังบอลไม่ได้ครับทางด้านของอาสามารถและเคลียร์ยาวบีดบึ้งมันวันนี้ติดอยู่ที่อาสามารถอีกครั้งแล้วมาที่หมายเลข 9ได้บอลแล้วพาหนีจังหวะนี้ไม่ผ่านทางด้านของนกฮูกพิฆาตอะ
โอ้แล้วก็ทันไม่ทันกันจังหวะนี้ครับเอาแล้วก็ไปมาแล้วก็กลับทันทีของเขาไอ้ดุมหน้ามนกระชากลากเข้ามาเปิดตัดตามช่องมาลูกนี้ไปเข้าทางของอาสามารถแล้วเว้ยวางขึ้นหน้ามาไม่มีใครครับเก็บตกจังหวะสองครับตัวคู่มองแล้วขวาไกลๆย่อยๆลูกนี้ไปตรงกรอบออกหลังไป
เอาละครับยังอยู่ที่1-1ครับแต่เกมทั้งสองนั้นเปิดแรกเขาใส่กันอย่างเมามันครับสำหรับทางด้านของอาสามารถแล้วก็นกฮูกพิฆาตครับแต่วันนี้ครับลูกตั้งแต่ขึ้นไปของอาสามารถวางยาวขึ้นมาในแดนกลางแล้วก็บังบอลไม่ได้แล้วก็สาดยาวขึ้นมาให้ทางด้านของเอาเราไม่ได้ครับหมายเลข 9ของทางอาสามารถฮะ
โอ้ดีครับบิดกระชากลากออกมาได้สวยครับสำหรับนกแล้วก็คู่เปิดไปแฉรบแฉรบแฉรบแล้วก็บิดละบางบังละไหลหล่อไหลลูกนี้หลุดออกข้างไปครับอาณาปทุมมาสำหรับนกแล้วก็นกคู่
บอลทางขวาของนกพิฆาตครับมองแล้วขยับแล้วให้ไหมจังหวะนี้บังบอลไว้ได้ที่อภิหารแป้งทาหน้าขาวกับตันทีมแล้วออกข้างไปฮะ
โอ้โหก็สำหรับตอนนี้ครับมาทุ่มขยับกินแดนเข้าไปครับสำหรับนกคู่ครับจะเอาประตูที่สองของพวกเขา และได้หรือเปล่าครับนี่ครับบอลทุ่มของพวกเขายกมา แล้วพับยังอยู่
ไปวันนี้ครับหาโอกาสยิงจะได้ครับสำหรับผู้เล่นหมายเลข 7ของทาง นกฮูกพิฆาตครับแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับอาจสามารถวางมองแล้วก็วางยาวขึ้นมาเอาตรงกลางสนามอย่างโอ้โห2-1แล้วครับหลังจากที่เสียประตูขึ้นนำไปแล้วก็ตีคืนมาได้2ลูกครับอาจสามารถ
โอ้ดี นี่ครับสวัสดีครับคุณสุพนัทบอกว่าอาสามารถสู้ๆครับคุณอินทิชัยครับบอกอาสามารถสู้ๆครับ
แล้วมาดูกันต่อครับทางซ้ายของนกฮูกพิฆาตจะตีประตูคืนมาได้ไหมที่อภินิหารแป้งทาหน้าขาวแล้วก็ฟาว
เสียแล้ว
โอ้นั่นแหละครับน่ารักครับน่ารักแบบนี้น่ารักขอบคุณมากครับนี่
นี่ โอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าเตะหยาบกราบให้สวย
เดี๋ยวขอโทษแล้วก็ให้ภัยกันแบบนี้น่ารักครับนะครับมันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
โอ้ดีครับสุดยอดเลยพี่ก๊อฟครับอาจสามารถครับมาดีครับตัวเล็ก แล้วคล่องตัวเก่งแต่ขยันนะ โอ้คุณประกอบครับแล้วก็คุณสุพนัทครับแม่ดีครับสำหรับเจ้าก๊อฟ
ฝึกชิลูดีครับนกฮูกพิฆาตมาแล้วก็เฮปัดไว้ได้เคลียร์
โอ้อยากไปได้ประตูตีเสมอครับมาดีครับสำหรับทีมงานของนกฮูก บอลเลยมาใหม่ครับสำหรับนกและก็นกฮูกครับ จะเริ่มประตูตีเสมอจากจังหวะนี้ของพวกเขาครับทุ่มมาได้ไปได้ไปเสียจังหวะก่อนทุ่มสั้นขยับมาทางขวาครับแล้วไปนกฮูกยัดเข้ามาเอาแล้วสกัดไม่ดีผิดเหลี่ยมลูกนี้ออกรักไปฮะ
โอ้โหครับนี่แหละครับนำไปแล้ว2-1ครับเป็นหน้าของพี่รับข่าวที่ต้องเล่นต้องรีบต้องบีบต้องทำรอกับเกมการแข่งขันในนัดนี้ที่จะต้องตีเสมอให้ได้ก่อนแล้วเปิดเรื่อยๆมาจังหวะนี้บังได้แล้วก็และหนีแล้วขวาของพี่รับขาวขออภัยนะนกพิฆาตยังไม่ได้คืนกลับมาใหม่อีกครั้งแล้วเฮ้ยจังหวะนี้
โอ้แล้วยังไงครับสำหรับในสนามที่สองครับโอเคเอ้ยดูใจเย็นโอเค มาดูกันต่อครับสำหรับในสนามที่สองครับมาเปิดขึ้นมาของอาจสาและก็สามารถเกี่ยวบอลมาได้ครับสำหรับนกฮูกแล้วเว้ยสำหรับไอ้หนุ่มนามนแปะลูกนี้ไปผ่านแล้วเกมสวนอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับนกฮูกบริเวณทางริมเส้นฝั่งซ้ายเปิดกระชากลากออกมาไม่ผ่านครับลูกนี้และเสียบอลให้อาสามารถแล้วมาติดเครื่องมาแล้ว ออกตัวช้ากว่าครับบอลแรงออกข้างไปด้วยครับ
โอเคต่อครับขออาสามารถครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลข 9อีกครั้งครับเจ้าเก่าเจ้าประจำแล้วก็วางยาวรีมาก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูฮะ
โอ้ดีครับจะกอบกับยิงไกลก็ไปแล้วสำหรับผู้รักษาประตูเปิดออกมาลูกนี้ไปดีครับบอลหลุดออกข้างไปครับ
แล้วมาดูกันต่อครับตรงนี้เอาแต่นี้ไปได้สามารถทางฝั่งซ้ายที่เบอร์เรแล้วเปิดยัดกลับเข้าไปตรงนี้เขี่ยบอลเพื่อมาเก็บรีบาวได้สามารถยกเข้าขวายังไม่ได้อยากให้คืนกลับมาใหม่แล้วจังหวะนี้โอ้โหยังเสียบอลให้ทางด้านของนกฮูกพิฆาตทางด้านของอภิหารแป้งฐานะขาวมาได้เจ็ดได้บอลไปขวาของนกฮูกพิฆาตแล้วก็ขยับเข้าไปข้างในตรงนี้จะได้ไม้ผาแหวกพาหนีไปแล้วก็หนีลูกนี้ก็ ยังไม่ได้อะ
ไม่มีสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินแล้วจ่อแล้วบรรลัยแล้วเรียบ ยังอยู่
โอ้โหเนี่ยโพรักษาตัวแล้วต้องเคลียร์บอลออกข้างก่อนลูกเคลียร์บอลออกข้างก่อนลูกเคลียร์บอลออกข้าง
โอ้ ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน โอ้ดีครับขอบคุณโค้ช
เคลียร์บอลออกข้างเล่นได้ต่อฮะถ้าจังหวะเพื่อนเจ็บแล้วเคลียร์บอลออกข้างนะลูกนะ
นี่ครับเมื่อกี้ต้องขอบคุณโค้ชด้วยนะเขาชี้แล้วให้เตะออกไปก่อน
นั่นแหละครับนี่เดี๋ยวต้องชื่นชมนะอันนี้ผมขออนุญาตชื่นชมออกอากาศนะสำหรับโค้ชทีมอาสามารถนะครับ
สุดยอดนะ
การสั่งการของโค้ชเนี่ยสั่งนักเรียนเนี่ยสั่งเรื่องลูกทุกคำนะครับ
ครับ
ลูกซ้ายลูกขยับออกซ้ายลูกลงมารับมีคำว่าลูกทุกคำเนี่ยต้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
เอาถูกต้องนะ
นี่เขาเรียกว่า ศิษย์ก็เหมือนเป็นลูกของเราคนหนึ่ง
ใช่ฮะ
เราไปดูกันนกฮูกขึ้นมากระชากแล้วพยายามจะยัดเสาแรกกับเบาเกินไป ขยับมาดูกันต่อเรกันใหม่ครับนี่ครับนกฮูกนกแล้วก็นกฮูกเอาแล้วเอาสามารถไปกักกันเปิดขึ้นหน้ามาแบบจะให้เจ้าก๊อฟโอ้โหแล้วดูความเร็วของเจ้าก๊อฟดูดิความเร็วของเขาโอ้จะไปช่วยให้กดดันไปกดดันแนวรับของนกฮูกต้องเคลียร์ออกข้างไปเลยครับ
นี่ครับเจ้า แม่ถ้าเรียกเป็นภาษา สมัยก่อนเนี่ยต้องเรียกว่าเจ้าหมัดหมาแล้วครับแบบนี้เล็กๆแบบนี้ฮะโดดเร็วเหลือเกินนะ โอ้โห แข็งแรงเร็วครับเนี่ยครับก็ยกโขกเช็ดมาทุกวันนี้ยังได้ที่นกคู่ครับสาดยาวขึ้นมานี่
แล้วก็
โอ้ล่าสุด ที่ไทยถาวรซุปเปอร์เทบางปะหันเนี่ยอยู่ที่ตี แล้วก็จัดวันเดียว เคยเจอกับตัวเองนะตี
แล้วมาดูครึ่งแรกกันต่ออีก12 นาทีครับแล้วก็สรตะกอบจังหวะนี้ไอ้หนุ่มตัวเล็กแล้วก็ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ไม่เลือกที่ยิงไกลครับเลือกที่จะเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วใส่ ไปด้วยขวาตรงนี้ฮะอย่างติดอยู่ที่เอาแล้วมาเข้ามือผู้รักษาประตูของทาง อาจสามารถนะ
โอ้ดีครับขยับกลับไปดูกันต่อครับจุดพูยาวๆมาไกลๆครับวางมาล้นกันในกรอบเขตโทษเลยครับก็รีบไปถึงผู้รักษาประตูครับ
เปิดยาวขึ้นมาครับตรงกลางสนามยังเก็บได้เอาแล้วมาทาง ด้านของนกพิฆาตบ้างจะได้โต้กลับมาและเสียบอลให้ทางด้านขวาสามารถแล้วก็ ฟาวล์ฮะ
แล้วก็ฟรีคิกกลับไปเป็นของอาสามารถครับมานี่ครับบริเวณกลางสนามก็บอกกันเลยว่ายิงดีมีลุ้นนะ แล้ววีพับไม่ตกรอบ
มาดูครับเกมทางขวาของนกพิฆาตครับยังตามหลังอยู่ในประตูครับพวกเขาจะทำได้ไหมสุดท้ายของอาสามารถนะนี่ครับได้เกมโต้กลับฉับพลันมาแล้วสุดท้ายไปเสียบอลให้นกพิฆาตจ่ายบอลมาในแดนหน้าที่อาภินิหารแป้งทาหน้าขาวที่กับทีมหมายเลข 7แล้วโยกหนีไปก็ไม่ผ่านหน้าของอาสามารถอีกครั้งครับ
แล้วก็เกมสวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับตัวนี้ครับอาสามารถเคลียร์ยาวๆเปิดให้มันห่างกรอบเขตโทษไปก่อนแล้วสำหรับนกฮูกยกขยับกลับมาดีครับสำหรับกัปตันทีมของพวกเขาไอ้หนุ่มหน้ามนแล้วบิดขยับกลับขาแล้วพับเรียบจังอยู่
ผู้สังตูบล็อกไว้ได้ครับรถเปิดจากเคลียร์ทิ้งมาทางด้านซ้ายครับมาตรงนี้มาทางด้านฮุกพิฆาตได้บอลที่หมายเลข13ดึงบอลหนีแล้วดึงจะพาหนีไปทางขวาก็ไม่ได้วันนี้ใช้ความแข็งความใหญ่บังไว้ก่อนแล้วก็ต้องเคลียร์ทิ้งมาครับ
เอาขยับกลับมาดูกันต่อครับแม่สำหรับนี้ครับทีมงานของนกและนกฮูกจะเอาประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับตามรังไปแค่ตรงเดียวของพวกเขาแล้วไว้บิดมาได้สวยหลบซ้ายหลบขวาแล้วขวาลูกนี้ซ้ำจอจ้อยที่ เหลือจะเชื่อ
โอ้โห ครับยิงที่ตีหน้าแล้วก็ปวดที่หัว
ไว้ไปสดจุยแล้วก็สำหรับแล้วก็อาสามารถครับเกมสวนขึ้นมาครับเด้ก็เจ้าไอ้หนุ่มตัวเล็กอยากจะก๊อฟแหวกกระชากลากออกมาครับแทงตามช่องมาได้สวยเลยลูกนี้แล้วก็เขาเป็นผู้สามตัวนะดูก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับ เฮียมาดูกันไปครับสำหรับในคู่นี้ครับ
แล้วพลิกหนีออกมาแหวกได้แหวก2ได้เราไม่ผ่านที่3ด่านที่3ขยับมาใหม่ที่ธนาคารสามารถครับที่เป็นหมายเลข9ลิซาโดมาติเนสมาหนีมาทางขวาพาหนีไป2หนีไป3ได้ไหมจังหวะนี้ยังแข็งแล้วเตะยัดไม่ได้ไม่ผ่านแล้วยังไปอีกครั้งใหญ่กว่านี่เหรอแม่ใหญ่กว่าไม่ใช่ใครนะ แต่ละของน้องพิฆาตนะ
เราครับมาดูครับแม่ดีครับ สามารถ จะได้เอาแล้วเป็นลื่นเสียหลัก เอาแล้วยังไงครับในสนามที่สองระวังกันด้วยครับ เปิดขึ้นมาของนกฮูกทางขวา จะ แข่งความเร็วแล้วลูกนี้ยังจิ้มทิ้งไม่ได้ครับ อาสามารถ วางมาก็โดนดักไว้ได้กับบริการสนามก็สำหรับนกฮูกแล้วลูกนี้อาจารย์บอกว่าแฮนด์บอล แล้วก็ฟรีคิกครับลูกดีครับสำหรับ อาสามารถครับไอ้ดุ่มตัวเล็กจากเจ้ากอบ โอ้โหแล้วระวังระวังครับนี่ครับ
โปรเกมตัวนี้ครับทางด้านของเอาแล้วนกฮูกพิฆาตโอ้โหไม่ผ่านกองหลังของ อาจสามารถนะ
โอ้นี่ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าสวมหัวใจเกินร้อยครับเมืองร้อยเอ็ดครับ นี่หลงน่ารักมากครับไปดูกันแบบนี้พี่นะ
ครับผมนี่ครับสวัสดีรอยยูเซอร์ด้วยในตอนนี้ครับแม่บอกว่ามาไกลเพื่อแชมป์ครับไม่ได้มาเพื่อซ้อม นกฮูกสู้ๆครับคุณสดัน บอกว่า FC เจ้ากอบด้วยครับคุณกนิตาบอกว่าอาสามารถสู้ๆคุณจินดามรีฟาร์มบอกว่าสู้ๆครับอาสามารถพอเพียงพีพีสู้ๆหมูบินแห่งเมืองร้อยเกิน นิตยาใส่ยิงครับบอกว่าเจ้ากอบสู้ๆด้วยครับ เราต้องกระตุ้นมาเหมือนกันครับสำหรับนกฮูกครับมาดีครับของดีจากขอนแก่น เปิดมาของอาจสามารถดักบอลไม่ได้พักอกลงมาอะไรวะยังไงครับสำหรับที่บอกเขา แฮนด์บอล ชี้ครับ เดี๋ยว
อาจารย์โดยแขนนั่นแหละถูกต้องแล้ว
แล้วฟรีคิกครับนี่ครับโอ้โหแล้วถมบล็อกแข่งกับตันทีมด้วยครับไอ้ดมตัวเล็กเบอร์9ของอาสามารถเจ้ากอฟอะ วิ่งเปิดมาเอ้าแล้วฉันแลบแล้วยังอยู่ผู้สาประตูครับ
อย่าอ่านเกมได้ดีครับผู้รักษาประตูของนกพิฆาตครับยังไม่ให้ทีมเพื่อนพาไปมากกว่านี้ละแล้วก็สาดยาวขึ้นมาตัวนี้เก็บบอลไม่ได้ในแดนหน้าครับ
โอ้โหแล้ว
โอ้โหใช้2ประกบ1นะพี่ครับ
นี่ครับคุณธนพงศ์บอกว่านกคู่ครูเอกสู้ๆครับ แล้วเตะมุมเข้ามา ขยับขับเคลื่อนมาจากวันนี้ครับยกมากลางประตูแล้วจังหวะนี้ของพวกเขา
โอ้โห ตัดเชือก จันไร งามไส้
โอ้โหว่าทางขวาก็แบนนกฮูกขยับมาตั้งกันใหม่เปิดสายก่อยออกมาให้ไดแดนหน้าแล้วสำหรับดีครับทีมงานของนกกระดกฮูกไม่ได้แล้วเกมสวนจับกอบไอ้ดุมนามนคนตัวเล็กของทีมงานอาจและก็อาจสามารถแทงขยับยกออกมาลูกนี้ไม่ได้ครับ
ยังได้ทางขวาครับที่ผู้เล่นหมายเลข44ฮะแล้วบังลูกนี้หลับไปลูกทุ่งของอาจสามารถฮะ
โอ้ดีครับคุณปุ้ยดิโน่บอกว่านกฮูกสู้ๆครับ FC หนุ่มหน้ามนคนหน้าขาวด้วย ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว
อภินิหารแป้งฐานะขาวจะสำเร็จผลไหมวันนี้
ยังไงคอมเมนต์เข้ามา
เอ้ย แล้วมาดูตรงนี้ที่อาสามารถเก็บบอลได้จะพาหนีได้ไหมแหวกสองไม่ผ่านแล้วให้มาอีกครั้งขยับรับบอลทางขวาของเจ้ากอฟแล้วลูกนี้ก็ ออกด้านหลังไปฮะ
โอ้คุณปรวัตบอกว่าอาจสามารถสู้ๆฮะ คุณนรงค์บอกอาจสามารถสู้ๆครับเดี๋ยวมาดูครับ ทีมงานของอาสามารถกับนกฮูกตอนนี้ครับเป็นนกฮูกครับแม่ตามหลังอยู่แค่ตรงเดียวตรงเดียวเท่านั้นตรงเดียวเท่านั้นแล้วยังไงดีครับหนุ่มหน้ามนมาแล้วกัดฟันมาแล้วกัดฟันมาแล้วหนุ่มหน้ามนกับทันทีมของพวกเขากับทีมงานของนกและนกฮูกโยกและย่อย่อแล้วก็ชากลากเข้ามาแล้วยังไงสำหรับตรงนี้ไม่มีสัญญาณนกหวีดแล้วก็ดูก่อนใจเย็นๆเด้อ
นี่นะครับผู้ตัดสินให้จังหวะนี้ว่าไม่ได้ฟาวล์แล้วก็กลับมาเป่าฟาวล์ให้แล้วนี่นะครับแบบนี้
จังหวะแรกจังหวะแรก จังหวะแรก เนี่ยเข้าไปขอโทษเพื่อนโอเค
เมื่อฟาวล์แล้วไม่ได้เปรียบก็กลับมาเป่าฟาวล์ให้ครับแบบนี้นี่แหละครับกติกาถูกต้องฮะ
เขาถามว่าชิงหรือยังรอบ4ทีมสุดท้ายอยู่ครับในคู่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับฟรีคิกลูกนี้ก็สำหรับทีมงานของนกฮูกบ้าครับ โอ้ดีครับหนุ่ยกาแฟโบราณครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าขาวเว้ยเจ้าหนุ่ยกาแฟโบราณโอ้โห จะสามเหลี่ยมอยู่แล้วแบบปัดทิ้งเฉยโอ้ลูกยิงของไอ้เจ้าหนุ่ยครับแม่นี้ครับหนุ่มหน้ามนคนชื่อหนุ่ย
ทางด้านของเจ้านุ้ยหนุ่ยฮะไม่ได้เอาแล้วมาดูทางด้านของอาสามารถบ้าง ว่าจะเป็นแบบอาสามารถขึ้นโขกมาแล้วในแดนหน้ายังไม่ได้ครับเป็นทางด้านของนกพิฆาตบอลสวยครับในรายการผู้เล่นหมายเลข3พาบอลหนีมาแล้วก็ล็อกเข้าในแล้วลูกนี้ก็ลองยิงจะยัดมาไม่ผ่านอะเคลียร์ทิ้งออกไปได้
โอ้ แล้วขยับมาดูกันต่อครับสกัดไม่ดีครับสำหรับทีมงานของนกฮูกแล้วบอลหลุดออกข้างไปครับแล้วบอลอยู่ที่1-2ตัวชัวร์จริงครับสำหรับอาจแล้วก็อาจสามารถทุ่มยกมาให้เจ้ากอบครับแม่นี้ครับเมสซี่เจ้ากอบออกมาแล้วเตะทิ้งไปดูการบาดเจ็บเพื่อนก่อนโอเคตะคิวหรือเปล่า ตอนนี้เหลือทีมอะไรบ้างครับก็ในสนามที่1จะเป็นนกฮูกกับ ทีมงานของอาสามารถส่วนในสนามที่2ครับพิราบขาวกับ GDB น้องมังกรสู้ๆครับจากคุณปรวรรณเชื้อหลง
น้องมังกรในหมายเลขที่14ฮะ ของทางอาสามารถนะชื่อมังกรนะ
แล้วก็ FC เจ้าหยกไอ้หนูตีนระเบิดอาสามารถเบอร์8จากจินดามณีฟาร์มก็กราบขอบพระคุณด้วยครับก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจลูกหลานของท่านได้ครับทางเพจของ thailandjunior นะครับ ก็เข้ามาบอกชื่อน้องก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาบอกได้เลยนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวคู่ชิงเดี๋ยวต้องขอลารายชื่อเหมือนเดิม นะฮะสำหรับชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็วงเล็บชื่อเล่นมาใส่เบอร์ให้ถูกต้อง
อาสามารถนี่ก่อนที่จะเลี้ยวจากร้อยเอ็ดไปอาสามารถนี่ต้องไปแวะกินกุ้งเผาเจ้าก็ฟาร์มฮะ
โอ้โหเป็นไงฮะ
อร่อยแน่นอนนะกุ้งเผาเจ้าก็ฟาร์มในของขึ้นชื่อของเมืองร้อยเอ็ดเลยครับก่อนแยกอาสามารถนะ
คุณประกอบบอกว่ามือประตูอาจสามารถเหนียวครับ เอาเลย ขยับมาดูกันต่อครับสำหรับเจ้าหนุ่ยกาแฟโบราณแม่พายจะไล่อาแล้วเว้ยสำหรับมังกร เปิดมาได้หรือไม่ได้ครับแม่ดีครับสะอาดเป็นไอ้ดูที่ระเบิด FC เจ้าหยกอาสามารถแล้วเจ้าหนุ่ยกาแฟโบราณไอ้ดุมหน้ามนคนหน้าขาวแล้วไม่ได้ครับ
แม่จะพาบอลลงไปเองจังหวะนี้ไม่มีเพื่อนไปคอย cover ครับสำหรับเจ้าหนุ่ยครับต้องบอกว่าสู้สุดใจเลยทีเดียวครับสำหรับอภินิหารแป้งฐานะขาวแล้วมาดูตรงนี้คือหลังกันมาใหม่ได้บอลแล้วตาป้อมโยกลูกนี้ยังไม่ได้แล้วก็เขี่ยทิ้งออกมาได้แล้วสุดท้าย
ฟาว
นี่แหละครับบอลไปได้คนไปไม่ได้ฮะ
โอ้ดีครับบอกว่าคุณปุ้ยดิโน่ครับบอกว่ารบกวนคนภาคครับบอกคนทางมาทาแป้งก่อนให้หน่อยครับเดี๋ยวพาทีมกลับมาได้
เปลี่ยนทางเปลี่ยนออกมาทาแป้งก่อนนะ
บอกคนทาง มาทาแป้งก่อนใครว่าคนไหนว่าคนทางพี่
หนุ่ยมันพิมพ์แล้วมันขึ้นผิดอะ
อ๋อหนุ่ยเหรอ บอกหนุ่ยนะมาทาแป้งก่อน
เวลาพิมพ์ขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นอัตโนมัติทั้งส่งเลยฮะรีบเกินนะ
FC มิกกี้เบอร์6ด้วยครับ คุณธนาวุฒิบอกว่ารุ่นอายุเท่าไหร่ครับรุ่น12สวัสดีคำหมากด้วยนี่ครับสายภูทร
วันนี้ไปตกปลาฮะคำหมากฮะ
อ๋อ ปตปาอยู่เหรออีสายภูทรเนี่ย คำหมากอีสายภูทร ก็ โอ้แล้วสนามที่1ยังไม่จบแล้วสนามที่2จบเป็นลงไปที่เรียบร้อยแปลว่าสนามที่1อยู่ในช่วงนาทีบาป
ในช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วครับ สำหรับ เกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศฮะ
โอ้แล้วนาทีบาปเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับจังหวะนี้ของพวกเขา จะได้ประตูตีเสมอหรือไม่ตุงตุงตุงเดียว โอ้ดีครับระยะบอกว่าน่ารักน่าล้นเลยครับยิ่งดีมีเสมอฮะ เข้าเพื่อเสมอ ไม่เข้า ต้องดูกันต่อเหลือเท่าไหร่ มาชมกัน
เรียบ เรียบเรียบร้อย
เอาแล้วนาทีบาปออกมาแล้วจ้า
โอ้โห โป่งเฮียชอต แบบนี้จะมีลูกโทษที่จุดโทษไหม
โอ้ยแล้วก็ฟรีแล้วก็ฟรีขีครับสวรับนกฮูกสะบัดเกินเสมอกันและจ้า2-2
โอ้โห หนังชีวิตได้เริ่มขึ้นแล้วฮะ
เลย เวลาที่เหลือทีนี้ละแล้วก็เข้ามือผู้สาประตูครับ ขวาขยับขับเคลื่อนมาของนกฮูกตัดสินใจวางยาวๆมาแล้ว